สวัสดีค่ะวันนี้จะมาปรึกษาหาเรื่องเต้านมพอดีว่ามีลูกแล้วหนึ่งคนแล้วรู้สึกว่าหน้าอกมันไม่กระชับแล้วก็หย่อนคล้อยอันนี้สามารถทำอะไรได้บ้างคะสามารถยกกระชับได้ไหมหรือว่าเสริมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากขอคำแนะนำคุณหมอนิดนึงค่ะ
ครับ ข้อของปัญหาของคุณนกคือมีลูกแล้วหน้าอกหย่อนคล้อยหน้าอก
ค่ะ
เล็กลงนะครับขนาดเล็กลง
ค่ะ
แล้วก็ ไม่ตึงนะครับเพราะการรักษาก็คือ การเสริมหน้าอกนะครับเป็นวิธี ที่ได้ผล ทันที แล้วก็รวดเร็ว นะครับ การเสริมหน้าอกก็อย่างที่บอกก็คือเราต้องดูอะไรบ้างหนึ่งก็ดูว่าเราจะผ่าตรง ไหน
ค่ะ
นะครับอันที่หนึ่งนะในการเสริมหน้าอกเราต้องรู้ว่า หนึ่งเต้านมที่เราจะ เลือกนะครับเราจะเลือกเต้านมชนิดไหน นะครับเป็นทรงกลมทรงหยดน้ำนะผิวเรียบผิวทรายนะครับมีหลายเสร็จแล้วขนาด นะครับ เราก็จะดูอะไรดูขนาดให้เหมาะสมกับฐานของหน้าอกของแต่ละคน นะครับอันที่สาม เราจะผ่าเข้าทางไหน รักแร้ ราวนม ปานนมนะครับเข้าได้หมด อันที่สี่ เราจะวาง ตัวเต้านม บนชั้นไหน
ค่ะ
บน ใต้ เนื้อนมหรือ ใต้กล้ามเนื้อนะครับ อันที่ห้า หลังผ่าตัดแล้วเนี่ยเราจะต้องใส่ท่อระบายเลือดหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราจะต้องคุยกัน
ค่ะ ค่ะ